ในป่าลึกของอเมซอนที่เขียวขจีและเต็มไปด้วยเสียงธรรมชาติ มีฝูงอุรังอุตังกลุ่มหนึ่ง อาศัยอยู่อย่างสงบสุข พวกเขาขึ้นชื่อเรื่องความว่องไวในการปีนป่ายต้นไม้สูงเสียดฟ้า เมื่อถึงวันที่กำหนด เหล่าอุรังอุตังต่างตื่นเต้นกับการเดินทางครั้งนี้ พวกเขาเตรียมอุปกรณ์ตกปลาและเสบียงอาหารขึ้นเรือยอชต์ที่สวยงาม ซึ่งจอดรออยู่ที่ชายฝั่ง การดึงปลาหมึกยักษ์ขึ้นมาไม่ใช่เรื่องง่าย เนื่องจากขนาดและน้ำหนักของมัน ประกอบกับคลื่นทะเลที่เริ่มแรงขึ้น ทำให้เรือยอชต์เอียงไปมา ด้วยความสามัคคีและความพยายาม พวกเขาก็สามารถนำปลาหมึกยักษ์ขึ้นมาบนเรือได้สำเร็จ หลังจากความตื่นเต้นในการตกปลา พวกเราจึงทำซาชิมิปลาหมึกยักษ์และปลาทะเลสดกัน เมื่อซาชิมิพร้อมแล้วทุกคนก็นั่งล้อมวงกัน และลิ้มรสซาชิมิปลาหมึกยักษ์ความอร่อย การผจญภัยครั้งนี้ไม่เพียงแต่นำมาซึ่งความสนุกสนานและความตื่นเต้น แต่ยังเสริมสร้างความสามัคคี และความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างเหล่าอุรังอุตัง